นี่ก็เป็นบรรยากาศที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะในชั้นที่สองนะคะ ที่เป็นส่วนของการทำหนังสือเดินทางไทยหรือว่าพาสปอร์ตไทยในช่วงเวลาหกโมงครึ่งในตอนเช้านั่นเองค่ะ ปูก็ไปรอคิวนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็มีคนมารอก่อนปูล่วงหน้าด้วย ก็นั่งรอไปนะคะ แล้วก็เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้เรานะคะ ได้รับบัตรคิวนะคะ พอเวลาแปดโมงครึ่งเนี่ย ในส่วนของที่เป็นออฟฟิศทำหนังสือเดินทางเนี่ยก็จะเริ่มเปิดทำการแล้วค่ะ ก็ถ้าใครไปทำในรูปแบบของ Walk-in นะคะ ก็ให้ไปเช้าสักนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้คิวต้นๆนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ที่ปูได้เปิดวิดีโอไปนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศในวันที่ปูไปทำพาสปอร์ตที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะกรุงเทพนั่นเองค่ะ เพราะว่าปูไปแบบ Walk-in นะคะ เดี๋ยวปูจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ ในการทำพาสปอร์ตในรูปแบบของการ Walk-in โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์ใดทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะต้องเตรียมเอกสารอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการทำในรูปแบบของพาสปอร์ตที่ทำเช้าเราได้บ่าย แล้วก็พาสปอร์ตในรูปแบบที่จะส่งทางไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ปูจะมาเล่าให้ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ จากวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ปูได้ถือพาสปอร์ตฉุกเฉินเข้าไทยนะคะ ก็คือเป็นอันนี้นะคะ พาสปอร์ตฉุกเฉินที่ปูถืออันนี้กลับเข้าที่เมืองไทยนะคะ ด้วยความที่หมดกังวลนะคะ ปูก็เลยต้องรีบไปทำพาสปอร์ตที่เป็นรูปเล่มอันนี้นะคะ ที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะ เพราะว่าปูอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะเนี่ยก็ไม่ไกลจากบ้านปูนะคะ ก็นั่งรถประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ในยามเช้า แล้วก็คือจะบอกว่าการทำ walk in นะคะ การเข้าไปทำพาสปอร์ตแบบ walk in เนี่ย เดินเข้าไปทำโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์อะไรใดทั้งสิ้นเนี่ย ก็คือจะต้องไปให้เช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าปูไปแต่เช้าตรู่เลย ก็ไปถึงกรมการกงสุลเนี่ยประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้านั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนที่ปูจะเดินทางไปที่เมืองไทยนะคะ ปูก็ได้โทรสอบถามกรมการกงสุลจากทางเจ้าหน้าที่ว่าเราถ้าเกิดว่าเราสามารถ walk in เข้าไปได้ไหม เพราะว่าการลงทะเบียนออนไลน์เนี่ยปูคิดว่ามันอาจจะยุ่งยากไปสักนิดนึง เพราะว่าปูต้องการความรวดเร็ว เพราะว่าอยากจะไปทำพาสปอร์ตเลยโดยที่เราไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปูก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยก่อนที่ปูจะบินไปที่ไทยนั่นเองค่ะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็มา walk in ได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องมาก่อน สิบเอ็ดโมงนะคะ เพราะว่าจะปิดรับคิวแล้วนั่นเองค่ะ ก็ให้รีบมาก่อน สิบเอ็ดโมงนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเขียนคำร้องแล้วก็รับบัตรคิวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าต่อนะคะ ในเรื่องของการจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็การทำที่เป็นแบบว่าเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าด้วยความแบบตั้งใจที่ปูจะไปทำพาสปอร์ตในรูปแบบที่เป็นทำเช้านะคะ เราได้ตอนช่วงบ่ายเลย คือสามารถพาสปอร์ตเนี่ยสามารถรอรับได้เลยภายในวันเดียวกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะเมื่อไปถึงไทยนะคะด้วยความที่จะได้หมดกังวลเนี่ยสัปดาห์ถัดมานะคะในวันจันทร์เนี่ยปูก็รีบไปที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะในยามเช้าตรู่เลยมากๆเลยนะคะในช่วงเช้าเนี่ยก็คือจะได้เป็นการรับบัตรคิวแบบว่าต้นๆนั่นเองค่ะแต่ว่า ด้วยความที่ปูคิดว่าปูไปแต่เช้าแล้วแต่ว่ามีคนไปเช้ากว่าปูนั่นเองค่ะเขาก็ไปรอประมาณ หก เจ็ด แปด คนแล้วนั่นเองค่ะปูก็ไปถึงกรมการกงสุลนะคะประมาณหกโมงครึ่งเพื่อที่จะว่าเราจะได้เป็นรับบัตรคิวแต่ต้นๆอะไรเงี้ยนะคะประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มทำการแจกบัตรคิวพร้อมกับใบที่เราจะต้องกรอกเขียนคำร้องใช่ไหมคะเราจะต้องกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เราต้องกรอกแล้วก็พร้อมทั้งเตรียมบัตรประชาชนที่เป็นตัวจริงนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชื่อที่มีการเปลี่ยนชื่อนะคะไม่ตรงกับบัตรประชาชนที่ใช้อยู่ปัจจุบันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนามสกุลอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เตรียมนำเอกสารตัวจริงไปด้วยแล้วก็พร้อมกับเอกสารสำเนาไปด้วยก็ดีเพราะว่าเผื่อว่าเราจะมีความจำเป็นต้องใช้นั่นเองค่ะปูก็เตรียมไปเรียบร้อยนะคะในเรื่องของเอกสารด้วยความตั้งใจที่ว่าปูไปถึงกรมการกงสุลเพื่อที่จะว่าปูจะอยากจะต้องการทำพาสปอร์ตแบบเร่งด่วนคือทำเช้าแล้วก็ได้ตอนบ่ายเลยคือสามารถรับพาสปอร์ตกลับภายในวันเดียวกันได้เลยนะคะในค่าธรรมเนียมการทำพาสปอร์ตแบบเร่งด่วนคือภายในวันเดียวเนี่ยเสร็จเราสามารถถือเล่มพาสปอร์ตเนี่ยกลับมาบ้านได้เลยก็คือหนึ่งวันจบนั่นเองค่ะในการทำค่าธรรมเนียมนะคะในการทำพาสปอร์ตเร่งด่วนเนี่ยก็จะอยู่ที่ถ้าเกิดว่าเป็นห้าปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นสิบปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกันในส่วนที่พอได้รับบัตรคิวนะคะแล้วก็ได้ใบเอกสารในการกรอกคำร้องนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราเขาก็จะถามเรานะคะว่าเราต้องการทำเป็นห้าปีหรือสิบปีนะคะปู่ก็เลือกไปเลยเป็นสิบปีนะคะแต่ว่าจะบอกว่าในวันนั้นที่ปู่ไปเนี่ยค่อนข้างจะโกลาหลเกิดเหตุระบบออนไลน์เนี่ยขัดข้องเนื่องจากว่าปูด้วยความตั้งใจที่ว่าปูจะอยากจะทำเช้าเราได้บ่ายใช่ไหมคะในเล่มพาสปอร์ตทีนี้เนี่ย ปรากฏว่าในวันนั้นนะคะสำนักงานทะเบียนราษฎร์นะคะ เขามีระบบออนไลน์เนี่ยขัดข้องทางกรมการกงสุลเนี่ยไม่สามารถดึงข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละบุคคลดึงมาได้ในการทำพาสปอร์ตเร่งด่วนคือทำเช้าแล้วได้บ่ายเพราะว่า มันไม่สามารถลิงก์ข้อมูลกันได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วทีเนี้ยปู่ก็อ้าวแล้วอย่างนี้จะเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะทำแล้วได้พาสปอร์ตเลยไหมภายในวันเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็เขาก็ไม่มีการ confirm เพราะว่าระบบมันยังขัดข้องอยู่แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็แจ้งว่าถ้า สิบเอ็ดโมงขึ้นไปแล้วระบบยังขัดข้องอยู่เราก็ไม่สามารถออกพาสปอร์ตให้คุณภายในภายในวันนี้ได้เลยนะคะก็คือกลายเป็นว่า เราไม่รู้ชะตากรรมนะคะว่าระบบเนี่ยมันจะสามารถลิงก์ออนไลน์กันได้ช่วงเวลากี่โมง แล้วเราก็ถ้าเกิดเรารอไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรอไปถึงกี่โมงใช่ไหมคะมันคือมันไม่สามารถมีการยืนยันได้ว่าเราจะรอถึงกี่โมง สรุปว่านะคะปูก็ต้องตัดสินใจในรูปแบบที่ว่าในเมื่อพาสปอร์ตแบบเร่งด่วนที่ทำไม่ได้ภายในวันเดียวกันเนี้ยปูก็ต้องตัดสินใจว่าขออย่างนั้นขอเป็นส่งไปรษณีย์แล้วกัน แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่เขาว่าเนี่ยจะต้องรีบกลับฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ภายในสัปดาห์นี้อะไรเงี้ยนะคะ ภายในสัปดาห์อันใกล้ที่ที่ภายในสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยแล้วก็การเดินทางมาในครั้งนี้ก็ถือพาสปอร์ตฉุกเฉินมา เจ้าหน้าที่จะสามารถส่งพาสปอร์ตเป็นเล่มเนี่ยให้เราได้ภายในกี่วันนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า สามถึงห้า วันนั่นเองค่ะ ก็พอตัดสินใจปุ๊บนะคะว่าปูก็ต้องเลือกในรูปแบบที่เป็นส่งไปรษณีย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าว่ามันระบบมันจะลิงก์กันได้เมื่อไหร่ก็เลยต้องตัดสินใจ เพราะว่าปูจะไม่อยากรอโดยที่เราไม่รู้กำหนดว่าระบบเขาจะสามารถลิงก์กันได้เมื่อไหร่นั่นเองค่ะ ปูก็เลยตัดสินใจให้เขาส่งทางไปรษณีย์ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตนะคะ ในรูปเล่มที่เป็น ห้า ปีเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าปูเลือกในเรื่องของการทำที่เป็นแบบรูปเล่มเนี่ย สิบ ปีก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ ก็เลยเลือกไปยาวเลยค่ะ เพราะว่าเวลาผ่านไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ ปีปีนึงเนี่ยหมดไปอย่างเร็วรวดเร็วมากๆเลย ก็เลือกเอานานๆไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสถานทูตไทยในปารีสเนี่ยก็บอกปูก่อนแล้วว่าก่อนที่ปูจะบินนะคะ บอกว่าให้มาทำพาสปอร์ตที่เมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด เพราะว่าได้รวดเร็วด้วย แล้วก็สามารถทำแบบขั้นตอนเนี่ยไม่ไม่ต้องรอนาน แล้วก็ได้พาสปอร์ตเล่มก็เร็วด้วยภายใน สามถึงห้า วัน แล้วก็สะดวกกว่า เพราะว่ามีหลายแหล่งหลายจุดให้เราไปทำที่ใกล้บ้านที่สุดนั่นเองค่ะ มาต่อกันนะคะ ระหว่างที่ปูทำในเรื่องของการที่เขียนคำร้องนะคะ แล้วก็รับบัตรคิวจากเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะเขียนในบัตรคิวว่าของเราเนี่ยทำสิบปีใช่ไหมคะ แล้วปูก็มากรอกคำร้องเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็จดเขาก็จะพอเขาพอเราเลือกว่าให้จัดส่งทางไปรษณีย์เนี่ยเขาก็จะมาให้เราเขียนที่อยู่อะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็กรอกเสร็จเรียบร้อยประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ เจ้าหน้าที่ในส่วนที่จะต้องทำพาสปอร์ตเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดทำการแล้วค่ะ ในออฟฟิศที่เราจะต้องเข้าไปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เขาก็เปิดทำการประมาณแปดโมงครึ่งปูก็นั่งรอนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ของคนที่เขาตัดสินใจได้ว่าเออเขาก็รอในเรื่องของการที่ว่าระบบมันอาจจะไม่ลิงก์กันหรือลิงก์กัน เขาก็อยากจะได้พาสปอร์ตเร่งด่วนเลย เพราะว่ามีคนที่ walk in เข้าไปนะคะ เยอะมากในตอนเช้าที่เพื่อที่ว่าจะทำพาสปอร์ตให้ได้รับรูปเล่มของพาสปอร์ตเนี่ยภายในวันเดียวกันค่อนข้างที่จะจำนวนเยอะมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาก็แบบเร่งรีบกันนะคะ แล้วก็เขาก็รอแต่ว่าปูไม่รอ เพราะว่าปูไม่รู้กำหนดว่าเราจะต้องรอเท่าไหร่ก็ถึงได้เลือกไปในเรื่องของการให้จัดส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านนั่นเองค่ะ พอถึงคิวปูนะคะ ขั้นตอนที่ขั้นตอนแรกเนี่ยพอได้ถึงคิวของตัวเองใช่ไหมคะ ก็ไปถอดรองเท้านะคะวัดส่วนสูงจะบอกว่าสำหรับใครที่จะต้องไปทำพาสปอร์ตนะคะ ขอให้ใส่รองเท้าที่แบบว่าค่อนข้างสบายหน่อยคือสามารถถอดแล้วก็ใส่ได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่รองเท้าที่มันแบบว่าถอดยากอะไรเงี้ยนะคะ เราจะต้องเสียเวลาไปนิดนึงในการเรื่องว่าเราจะต้องถอดรองเท้าแล้วก็ไปวัดส่วนสูงนะคะพอวัดส่วนสูงเสร็จก็มาต้องนั่งรออีกนิดนึงเพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเรียกตามที่บัตรคิวของเราในเรื่องของการเข้าไปถ่ายรูปนะคะ สแกนม่านตา สแกนนิ้วมือนะคะ แล้วก็เซ็นลายเซ็น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการจ่ายสตางค์นะคะชำระค่าเล่มพาสปอร์ตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ จ่ายอีก สี่สิบ บาทนะคะ ในการส่งทางไปรษณีย์เป็น อี เอ็ม เอส นั่นเองค่ะ ปูทำวันจันทร์นะคะทำพาสปอร์ตเนี่ยวันจันทร์ วันพุธปูก็ได้รับรูปเล่มแล้วค่ะ ก็คือเป็นเล่มอันนี้ค่ะ เป็น สิบ ปีเลยค่ะ ยาวนานไปเลยแบบว่าไม่ต้องรีรออะไรนะคะ สิบ ปีแบบจะได้ลืมไปเลย เพราะว่าการทำพาสปอร์ตที่ต่างประเทศนะคะ เจ้าหน้าที่ที่สถานทูตไทยในปารีสเนี่ยเขาก็บอกว่าการทำเนี่ย การทำพาสปอร์ตในสถานทูตไทยในปารีสเนี่ย เราไปทำนะคะเราเขาก็ต้องส่งข้อมูลมาที่เมืองไทยเหมือนกัน ถึงจะส่งเป็นเล่มกลับมาให้ที่ฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นเนี่ยการรอในรูปเล่มของเวลาเราทำพาสปอร์ตในต่างประเทศเนี่ย เราก็ต้องรอประมาณเดือนกว่านะคะ เดือนเศษๆขึ้นไป เพราะว่าจะต้องมีการส่งไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะทำข้อมูลเป็นรูปเล่มกลับมาให้เรานั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศไทย แล้วก็ไปต่อรูปเล่มพาสปอร์ตที่เมืองไทยเนี่ยขั้นตอนมันจะง่ายมากๆ แล้วก็ได้เล่มพาสปอร์ตอะไรที่เร็วมากๆเลย แล้วก็สำหรับรูปแบบที่การ walk in เข้าไปการทำโดยไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์ให้ยุ่งยากเนี่ยก็ง่ายมากๆ แค่เพียงแต่ว่าเราเดินทางไปเช้านิดนึงเพื่อที่เราจะได้คิวต้นๆนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีคนไปเช้ากว่าเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากจะได้คิวต้นๆเหมือนกันนั่นเองค่ะ ก็เสียสละเวลาในช่วงเช้าไปเช้าสักนิดนึงเพื่อที่จะได้รับบัตรคิวในช่วงเช้า แล้วก็จะได้รอคิวทำให้เสร็จ เป็นต้นๆคิวนั่นเองค่ะ ก็นี่แหละปูก็นำมาแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปทำพาสปอร์ตที่เมืองไทยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายมาก ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะกลับไทยไปต่อพาสปอร์ตที่ไทยก็ง่ายกว่าที่เราไปทำที่สถานทูตในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าในในต่างประเทศเนี่ยเราต้องลงคิวออนไลน์ใช่ไหมคะ แล้วถ้าคิวเต็มแล้วก็เราต้องมีเรื่องที่จะต้องกลับไทยด่วนๆเนี่ยแล้วคิวเต็มไม่สามารถต่อพาสปอร์ตได้เนี่ยก็ต้องใช้วิธีเดียวกันกับปูโดยที่ต้องถือหนังถือหนังไอตัวที่เป็นพาสปอร์ตฉุกเฉินอันนี้นะคะกลับไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปทำพาสปอร์ตที่เป็นเล่มนะคะ ที่เมืองไทยนั่นเองค่ะ ก็ง่ายกว่ามากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็นั่นแหละปูก็นำมาเล่านะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครถ้ามีคำถามนะคะ ก็เขียนไว้ค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ